ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันสร้างบุญสร้างกุศลได้พากันชำระกายวาจาใจด้วยการรักษาศีลได้เป็นผู้ปรารถนาจะให้ตนเองนั้นมีความรู้ความเข้าใจเป็นผู้ได้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดเป็นผู้ที่ต้องการที่จะให้หมดเวรหมดกรรมชดใช้หนี้สินทดแทนบุญคุณซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีสติมีปัญญาและเป็นคนที่พัฒนาบัดนี้เราทั้งหลายได้มาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาหลายคนที่ไม่เข้าใจคำว่าพระพุทธศาสนาบางคนก็เข้าใจไปว่าเป็นเรื่องของความงมงายขาดเหตุขาดผลขาดที่มาที่ไปเพราะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในปัจจุบันแท้จริงแล้วมนุษย์ผู้มีสติมีปัญญาอันน้อยนิดก็จะมองเพียงแค่เรื่องเฉพาะหน้าเฉพาะตาเฉพาะตัวเรื่องในปัจจุบันแต่ผู้มีปัญญาญาณก็จะมองเรื่องให้กว้างไกลไปกว่าในปัจจุบันมีเรื่องในอดีตที่ผ่านมามีเรื่องปัจจุบันที่กำลังกระทำอยู่มีเรื่องในอนาคตที่ต้องรอรับผลอยู่อย่างนั้นผู้มีปัญญาสูงสุดเปรียบดังพระพุทธเจ้า เมื่อยามที่ตรัสรู้ในวันแรกในครั้งแรกก็จะต้องเป็นผู้พิจารณาเรื่องในอดีตว่าเคยทำอะไรมามั่งเป็นใครมาอย่างไรมีเหตุการณ์มีเหตุผลมีความ <coughs> เป็นมาเป็นไปอย่างไรนั่นก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายมีเรื่องในอดีตที่จะต้องนำมาพิจารณาเรื่องที่จะต้องนำมาทำความเข้าใจเรื่องที่จะต้องทำมาศึกษาเพราะอดีตนั้นเป็นทั้งบทเรียนเป็นทั้งคำตอบเป็นทั้งวิธีการที่จะแก้ไขความผิดพลาดที่ได้กระทำผิดมามากมายมหาศาลปัจจุบันก็คือโอกาสเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจที่จะเปลี่ยนตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรในการคิดในการพูดในการกระทำในปัจจุบันและเราก็สามารถหวังผลได้ในอนาคตเหมือนกับการทำมาหากินสะสมเงินทองอนาคตก็จะต้องเป็นคนมีกระตังเป็นคนรวยเป็นคนมีความพร้อมนี่ก็คือที่มาที่ไปเป็นเรื่องของชีวิตของมนุษย์ที่จะต้องนำมาใช้ในการพิจารณาบัดนี้เราทั้งหลายก็จะต้องเป็นผู้เข้าใจว่าพระพุทธศาสนาแท้ที่จริงแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่ลึกซึ้งเป็นสิ่งที่ <coughs> พิสูจน์ได้และเป็นสิ่งที่หาคำตอบได้เราทั้งหลายก็จะเป็นผู้ได้พิจารณาความเป็นจริงว่าทำไมเราเห็นคนบางคนถึงมีอายุน้อยมีชีวิตอันสั้นเป็นผู้ที่ไม่ได้สามารถดำเนินชีวิตจนกระทั่งแก่เฒ่าตายไปและจะต้องเป็นผู้ที่พลัดพรากจากโลกนี้ไปในวัยที่ยังไม่ควรแท้จริงแล้วก็มีคำตอบจากพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของเหตุผลบรรดาผู้คนทั้งหลายที่มีอายุสั้นผู้คนทั้งหลายที่มี ความยากลำบากในชีวิตนี้ ถ้าเป็นผู้มีอายุสั้นก็เกิดจากการที่เป็นคนที่ผิดศีลในข้อที่หนึ่งคือเป็นผู้ที่ชอบฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ เป็นผู้เบียดเบียนสัตว์ เป็นผู้ทำร้ายให้เขาต้องสูญสิ้นชีวิตไปในวัยอันควร ดังนั้นผลกรรมก็จึงส่งกลับมาในอดีตที่เราอาจจะจำไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่ส่งผลในปัจจุบัน เช่น เราทั้งหลายเห็นคนบางคนอายุสั้นจะต้องรีบตาย จะต้องตายในวันเวลา แท้ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นการกระทำของใคร เป็นการกระทำของตนเอง เป็นเรื่องของอายุไขที่จะฝังมากับจิตวิญญาณ ฝังเข้ามาใน อวัยวะ ถ้าเป็นภาษาปัจจุบันก็ฝังเข้ามาใน DNA ว่าบุคคลคนนี้จะต้องหมดอายุไขเท่าไหร่ เป็นเพราะเหตุ เป็นเพราะกรรม เป็นเพราะการกระทำที่ได้ทำมา ดังนั้นที่เราเห็นคนจะต้องสูญสิ้น และจะต้องล้มหายตายจากไปในเวลาอันสั้นนั้น ก็เป็นเพราะว่าเป็นผู้ทำบาปทำกรรมกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำไมเราเห็นบางคนอายุยืน100 กว่าก็ยังมีความ สามารถในการใช้อวัยวะสามารถในการดำรงชีวิตอย่างปกติ ก็แปลว่าผลที่เขาไม่เคยเบียดเบียนสัตว์ เขาไม่เคยฆ่าสัตว์ เขาไม่เคยทำร้ายสัตว์ นี่ก็เป็นเหตุเป็นผลว่าเป็นผู้ที่มีอายุยืน นี่ก็เป็นคำตอบและเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็ได้อธิบายสาธยายในเรื่องของ กฎแห่งกรรม เป็นเรื่องที่มีเหตุมีผล หลายคนนั้นต้องเจ็บป่วยมากมายโรคร้ายปลุมเร้าทั้งมากทั้งชีวิต นั่นก็แปลว่าเคยเบียดเบียน เคยรังแก เคยทุบ เคยตี เคยเข็นฆ่า เคยเป็นผู้ที่ทำร้ายทั้งมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จึงมาเกิดในชาตินี้ จึงส่งผลในชาตินี้ทำให้มีโรคอะไรเราก็จะต้องเจ็บต้องป่วยเป็นกับเขาทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนไม่เป็นแต่เราต้องเป็น นั่นก็แปลว่าเราเป็นผู้เบียดเบียนสัตว์มา เราเป็นผู้รังแกสัตว์มา ไม่เห็นใจบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ใช้แต่อารมณ์ ใช้แต่อำนาจ ใช้แต่อาวุธ ใช้แต่ความยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะทำกับเพื่อนมนุษย์ หรือทำกับสรรพสัตว์ที่ไม่มีทางสู้ นั่นก็เป็นเหตุเป็นผล ก็จึงเป็นเรื่องที่เราก็ต้องพิจารณาที่เราแก่นั้น <coughs> และมีอุปนิสัยรวมถึงมีสุขภาพที่แย่นั้นก็เป็นเพราะเวรกรรมที่เราทำไว้ อาจจะเป็นชาตินี้ที่เราจดจำได้ หรืออาจจะเป็นชาติที่แล้ว หรือหลายๆชาติที่มีอุปนิสัยที่ชอบทำร้ายเบียดเบียน ก็จึงทำให้ส่งผลเป็นเวรเป็นกรรม นี่คือการแสดงผลของการกระทำของเราที่เวียนว่ายตายเกิดมาทุกภพทุกชาติ บางคนนั้นก็เป็นผู้ที่มีร่างกายมีผิวพรรณที่ไม่สวยงาม ไม่เหมาะสม และเป็นผู้ที่มีปมด้อย เป็นผู้ที่ไม่สามารถหาความสง่าสวยงาม ผิวพรรณต่างๆนั้นบ่งบอกก็แปลว่าเป็นบุคคลที่มีอุปนิสัยแห่งความขี้โกรธ มีอุปนิสัยแห่งความขี้เคือง โกรธแค้น เป็นผู้ที่เผาร่างกายของตนเอง เพราะความรู้สึกหรืออารมณ์ที่เรียกว่ามีแต่ความโกรธ มีแต่โทสะนั้นเป็นการเผาไหม้ทำให้ผิวพรรณทั้งหลายทั้งปวงดูเป็นอัปลักษณ์ไม่สวยไม่งาม ไม่เป็นความผิว ให้เป็นการผ่องใสเพราะจิตใจที่เล่าร้อนก็จะเผาทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความมาดร้ายมีแต่ความพยาบาทไม่เคยยกโทษไม่เคยอดโทษไม่เคยเข้าใจคนอื่นเอาแต่โกรธเอาแต่แค้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผิวพรรณทั้งหลายก็จึงกลายเป็นคนที่ไม่มีความสวยงามเราสังเกตได้คนในโลกใบนี้มีความเปลี่ยนแปลงมีการแตกต่างกันไปมากมายบางคนก็ผิวงามเป็นคนที่มีร่างกายมีผิวพรรณสวยงามเป็นสดใสนั่นก็แปลว่าเป็นคนที่มีจิตใจอันดีงามไม่เคยคิดโกรธใครมีแต่อภัยมีแต่ความเข้าใจมีแต่ความเมตตามีแต่ความปรารถนาดีไม่คิดอาฆาตพยาบาทไม่คิดมุ่งร้ายไม่คิดทำลายใครเป็นสิ่งที่จะตอบแทนมาทำให้ผิวพรรณทั้งหลายทั้งปวงก็ผ่องใสเบิกบานเป็นผู้มีสง่าราศีเป็นผู้มีสิริมงคลติดตัวนี่ก็เป็นเหตุเป็นผลเราสังเกตดูได้ยามใดที่เราโกรธใครค้างคามากมายหน้าตาเราก็จะแก่จะเฒ่าน่าจะหม่นหมองน่าจะเป็นผู้ที่มีแต่ทุกข์หากเรามีแต่ความเมตตามีแต่ความสดใสมีแต่ความจริงใจมีแต่ความปรารถนาดีต่อคนอื่นผิวพรรณหน้าตาเราก็จะเป็นผู้ผ่องใสมีความสวยงามมีความเบิกบานนี่ก็เป็นกฎแห่งกรรมและก็เป็นกฎแห่งเหตุและผลเราทั้งหลายก็จะได้สำรวจตัวตาเพราะเรามีชีวิตอยู่เรามีอายุสั้นหรือมีอายุยืนเรามีโรคภัยไข้เจ็บมากหรือมีโรคภัยไข้เจ็บน้อยเราเป็นผู้มีความสวยงามผิวพรรณผ่องใสหรือเป็นผู้มีความเศร้าหมองบางคนนั้นก็เป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์อันน้อยนิดไปที่ไหนก็มีแต่คนเกลียดมีแต่คนกดมีแต่คนทับมีแต่คน <coughs> ปฏิเสธไม่ยอมให้มีฐานะที่เรียกว่าเทียบเท่ากับคนอื่นไม่ให้มีศักดิ์มีศรีไม่ให้มียศถาบรรดาศักดิ์ไปทำงานที่ไหนก็จะถูกกดถูกขี่ถูกกั้นไว้ไม่ให้เจริญรุ่งเรืองก็เป็นเพราะว่าอุปนิสัยที่เคยทำมาในอดีตชาติหรือในชาตินี้ที่เป็นคนผู้ริษยาเป็นคนอิจฉาเป็นคนที่มุ่งร้ายเป็นคนที่ไม่ได้ยินดีกับความสำเร็จและความสุขลาภสักการะของคนอื่นที่สมควรจะได้ไม่เป็นผู้ยินดีกับคนที่เขาสักการะบูชาบุคคลที่ควรสักการะบูชาเราไปปฏิเสธเราไปแสดงอาการแห่งการรังเกียจเราไปเป็นผู้ขัดขวางเราทำตัวเป็นผู้เย่อหยิ่งดังนั้นเมื่อผลกรรมส่งมาก็ทำให้เรานั้นเป็นคนมีศักดิ์มีศรีมียศถาบรรดาศักดิ์อันน้อยนิดมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ก็ควรจะมีฐานะที่เท่ากันแต่บางคนจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้ผู้คนอื่นเขาให้เกียรติให้ความรักแล้วก็ให้ความเคารพได้ก็แปลว่าเรานั้นได้ทำเวรทำกรรมมาจะทำดีแค่ไหนในชาตินี้ก็เป็นผลกรรมที่ทำให้เราจะต้องดูตกดูต่ำดูเป็นบุคคลที่ไม่มีความหมายอยู่ไม่มีความสามารถไม่มีความน่าเคารพน่าเชื่อถือในสายตาของผู้อื่นนั่นก็เป็นคลื่นนั่นก็เป็นพลังงานที่เราได้เคยทำไว้กับคนอื่นแตกต่างจากบุคคลบางคนไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆก็มีแต่คนมายกมาย่องมายอ มอบฐานะยอกเกียรติมอบเกียรติยศชื่อเสียงให้มอบความสำคัญให้มอบตำแหน่งให้เพราะบุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลที่ไม่อิจฉาไม่ริษยาใครเป็นบุคคลที่ไม่มุ่งร้ายต่อใครเป็นผู้มีความปรารถนาดีกับทุกคนเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนว่าบุคคลใดสักการะบุคคลที่ควรสักการะก็เห็นดีเห็นงามก็เป็นคนที่พยายามที่จะช่วยเหลือช่วยชูให้คนดีนั้นได้รับการบูชาได้รับการสักการะเป็นบุคคลที่ ไม่เป็นผู้อิจฉาริษยามีแต่ผู้ส่งเสริมสนับสนุนเหมือนเราทั้งหลายทั้งปวงหากเห็นคนดีเราไปช่วยกันส่งเสริมไปช่วยกันพัฒนาไปช่วยกันที่จะทำให้เกิดเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีความงามเราก็จะได้เป็นผู้ที่มีศักดิ์มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้ที่ได้รับเกียรติเพราะเราให้เกียรติกับบุคคลที่ควรให้เกียรติไม่ใช่เราไปให้เกียรติกับบุคคลที่ไม่สมควรเป็นคนเลวคนชั่วนี่ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาดังนั้นเราทั้งหลายก็จะต้องใช้สติปัญญาและก็ใช้การพิจารณาเพราะเราอยู่บนโลกใบนี้อยู่ในสังคมใบนี้ไม่มีฐานะที่เท่ากันบางคนก็อยู่ในฐานะของเด็กบางคนก็อยู่ในฐานะของลูกน้องบางคนก็อยู่ในฐานะของเพื่อนฝูงบางคนก็อยู่ในฐานะของเจ้านายของผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาก็จึงต้องเป็นผู้พยายามที่จะต้องสร้างอุปนิสัยให้เกียรติคนอื่นให้เป็นผู้ยอมรับในสิ่งดีงามไม่ใช่อิจฉาริษยามุ่งร้ายอิจฉาและเป็นผู้ไม่ปรารถนาจะให้ใครได้ดีได้งามนี่ก็เป็นเวรเป็นกรรมก็จะทำให้เรานั้นเมื่อต้องมาเกิดหรือได้รับวิบากกรรมจะกลายเป็นคนไม่มีศักดิ์ไม่มีสีทำอะไรไปไม่มีใครอยากจะส่งเสริมสนับสนุนก็จึงเป็นความยากลำบากหลายคนนั้นมาถามว่าทำไมถึงยากจนเหลือเกินทำไมมีโภคทรัพย์อันน้อยนิดเป็นคนที่ไม่ประสบสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของปัจจัยสี่เลยก็เป็นเพราะเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นในอดีตนั้นไม่เคยได้ทำทานไม่ได้เคยอุปนิสัยที่จะให้ข้าวปลาอาหารไม่มีอุปนิสัยที่จะนำของอันประเสริฐเช่นดอกไม้ของหอมรวมกระทั่งถึงของที่ควรบูชาเราไม่เคยที่จะให้ที่หลับที่นอนที่อาศัยแสงสว่างต่อบรรดาสมณะหรือนักบวชผู้ที่บำเพ็ญเพียรเพื่อการพ้นทุกข์ดังเช่นพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์พระอรหันตุพระองค์รวมถึงบิดามารดาบุคคลประเภทนี้จะเป็นคนที่อยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรก็จะมีแต่ความขัดสนมีแต่ความยากจนไม่มีเงินไม่มีทองจะต้องอัตคัดฝืดเคืองเพราะเป็นคนที่ไม่เคยได้สร้างบุญสร้างกุศลไม่เคยได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นและบุคคลที่ควรจะให้อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลและหลายคนนั้นก็กลายเป็นคนที่เราเห็นแล้วมีแต่โชคมีแต่ลาภไปทำอะไรก็เกิดความสำเร็จมีแต่คนช่วยเหลือเงินทองก็ไหลมาเทมามีความอุดมสมบูรณ์ไปปัจจัยสี่ข้าวปลาอาหารได้กินอย่างดีได้ที่หลับที่นอนอย่างดีเสื้อผ้าสวยงามเป็นคนที่มีสุขภาพพนามัยสมบูรณ์แข็งแรงเพราะบุคคลประเภทนี้ได้เป็นผู้คิดและพิจารณาและเป็นผู้พยายามและเป็นผู้ทำจนเป็นนิสัยเรื่องการถวายปัจจัยสี่เรื่องการถวายน้ำถวายข้าวอาหารปลาเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ที่อาศัยของหอมของที่ควรบูชาที่นอนที่หลับรวมกระทั่งถึงให้แสงสว่างแด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แด่ ดาบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณนี่ก็จึงเป็นสิ่งที่เราเห็นแตกต่างกันเช่นทำไมคนนั้นถึงมีโชคมากมายทำไมคนนั้นถึงมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยทำอะไรจับอะไรก็ได้เงินได้ทองทำไมเราถึงขัดสนทำอะไรก็ยากลำบากติดขัดไปหมดเป็นผู้ที่หากินด้วยความทุกข์ทรมานนั่นก็แปลว่าผลแห่งกรรมมิฉะนั้นทุกคนจะต้องเสมอกันทุกคนจะต้องอยู่ในฐานะเดียวกันแต่เป็นเพราะว่าผลแห่งการกระทำในอดีตไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือในอดีตในชาตินี้ที่เราไม่มีอุปนิสัยแห่งการแบ่งปันไม่มีอุปนิสัยแห่งการรู้คุณไม่มีอุปนิสัยแห่งการช่วยเหลือมีความเมตตาเราก็จะกลายเป็นคนขัดสนเราเป็นคนที่ไม่ได้สะสมบุญบารมีมาไม่ได้สะสมข้าวของมาไม่ได้สะสมในสิ่งที่เป็นประโยชน์และหลายคนนั้นบางครั้งบางคราก็ไปเกิดอยู่ในตระกูลที่ต่ำเป็นตระกูลที่ไม่มีชื่อไม่มีเสียงตระกูลที่มีแต่ความอัตคัดฝืดเคืองตระกูลที่มีแต่ความ ยากลำบากรวมกระทั่งถึงสังคมสิ่งแวดล้อมที่เลวทรามนั่นก็แปลว่าอุปนิสัยและการกระทำในอดีตนั้นที่ได้ทำมาเป็นคนกระด้างเป็นคนเย่อหยิ่งเป็นคนไม่ยอมกราบไหว้คนไม่เคารพไม่ได้เป็นผู้ที่ศรัทธาก็จึงกลายเป็นคนตระกูลต่ำเป็นคนที่ไม่ให้ความปฏิบัติรับใช้กับบุคคลที่มีคุณมีประโยชน์ดังเช่นพระรัตนตรัยและบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นคนที่ไม่เห็นหน้าเห็นตาใครเอาแต่ตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้จองหองเป็นผู้ที่หยิ่งยโสเป็นผู้ที่ไม่มีความเคารพใดๆทั้งสิ้นก็เมื่อต้องเกิดแล้วก็ไปเกิดในตระกูลที่ต่ำเกิดในตระกูลที่มีแต่ปัญหาตระกูลที่ทำให้ตัวเองนั้นจะต้องถูกรังเกียจและเป็นคนที่จะต้องอยู่ด้วยความยากลำบากนั่นก็แปลว่าการกระทำในอดีตชาติที่เรานั้นไม่สนใจไม่ใส่ใจมีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความ รักตัวเองไม่ได้เป็นผู้พิจารณาด้วยสติปัญญาว่าบุคคลประเภทนี้ควรที่จะทำความเคารพทำความศรัทธาเป็นผู้ควรนับถือเป็นผู้คนที่ควรที่จะมอบในสิ่งที่ดีงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งการนอนการรับประทานการให้เกียรติการเปิดทางให้คนอื่นเขาการช่วยเหลือการส่งเสริมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายที่ในมนุษย์ปัจจุบันนี้จะไม่ทำกันและจะไม่เห็นใจใครจะไม่ยอมให้ใครเพราะจะเห็นว่าตัวเองนั้นเป็นคนยิ่งใหญ่เป็นคนสำคัญคนอื่นก็ไม่มีความหมายอะไรมากมายกับเรานั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนนั้นก็ไปเกิดในตระกูลสูงทั้งที่ก็ไม่ได้มีอะไร มากมายในชาตินี้แต่ก็ต้องเป็นคนตระกูลสูงเพราะในอดีตชาติเป็นคนที่มีแต่ความอ่อนน้อมเป็นคนที่มีสัมมาคารวะเป็นคนที่ไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่งเป็นคนที่ยอมที่จะกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้เป็นคนที่ลุกลับคนที่ควรลุกลับบางคนนั้นเห็นผู้ใหญ่เห็นคนเป็น ผู้มีคุณรวมกระทั่งถึงผู้อาวุโสผู้ที่มีคุณงามความดีก็ไม่ลุกก็ไม่รับไม่เป็นผู้ให้อาสนะให้เป็นผู้ อยู่กันตามยถากรรมนั่นแปลว่าเราไม่ใส่ใจไม่สนใจทั้งที่เราก็ทำได้เราก็แบ่งปันได้เราก็เสียสละได้เราไม่ให้ทางกับคนอื่นเราเป็นผู้ขวางทางกีดกั้นทางคนอื่นที่ควรจะได้รับทางอันเหมาะสมก็แปลว่าเราก็จะถูกปิดกั้นปิดทางตลอดแตกต่างกับบุคคลที่ให้ทางคนอื่นให้โอกาสคนอื่นให้ความสำคัญกับคนอื่นตัวเองก็จะอยู่ในตระกูลที่สูงเป็นที่เคารพเป็นที่สักการะบูชาเป็นที่นับถือเป็นสิ่งสำคัญเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะหา <coughs> ข้อมูลรวมกระทั่งถึงเราก็หาตรวจสอบได้จากตัวเราว่าแบบนี้เรานั้นเป็นคนอยู่ในประเภทไหนอยู่อย่างไรอยู่ในฐานะที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ในฐานะที่เหมาะสมอยู่ในที่พอเพียงหรือในฐานะที่ยังขัดสนฐานะที่ยังต้องแก้ไขฐานะที่จะต้องปรับปรุงมากน้อยเพียงไรนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็จะได้พิจารณาบางคนนั้นเกิดมาก็มีปัญญาน้อยเป็นผู้พามอะไรพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเขาไปถึงไหนแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ความจำก็ไม่ดี <coughs> พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเรียนอะไรก็ไม่สามารถที่จะได้รับข้อมูลอันดีอันงามมันเป็นประโยชน์เป็นขบวนการแห่งความคิดที่ไม่สามารถพัฒนาได้นั่นก็เป็นสิ่งที่เราพิจารณาได้เป็นเพราะเราทั้งหลายทั้งปวงในอดีตไม่เคยสนใจไม่เคยใส่ใจที่จะเข้าหาสมณพราหมณ์เข้าหาบัณฑิตเข้าหานักปราชญ์เข้าหาครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้ไม่เคยสอบถามไม่เคยเป็นผู้พิจารณาว่าอะไรเป็นสิ่งที่เป็นกุศลอะไรเป็นสิ่งที่เป็นอกุศลเราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจเราไม่เคยถามว่าอะไรนี้มีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรทำแล้วมีเกิดความสุขอะไรทำแล้วมีความทุกข์นั่นเราไม่เคยถามเราไม่เคยใส่ใจเราไม่เคยพิจารณาดังนั้นเราก็จึงกลายเป็นบุคคลที่มีปัญหาในชาตินี้จะไม่มีวันเข้าใจอะไรได้ง่ายๆต้องผ่านพ้นต้องฝึกฝนและต้องสะสมบุญบารมีเพื่อให้ตัวเองนั่นจะได้เป็นคนมีสติมีปัญญาหลายคนนั้นเป็นผู้ที่มีความรอบรู้มีความฉลาดมีปัญญาแหลมคมเข้าใจทุกเรื่องทุกราวเป็นผู้มี <coughs> ปฏิภาณไหวพริบก็แปลว่าบุญกุศลที่ได้ทำมาเป็นผู้ที่ถวายหนังสือถวายความรู้เป็นผู้ที่เข้าหาสมณะเข้าหาครูบาอาจารย์เข้าหาพระพุทธเจ้าเข้าหาภิกษุสงฆ์เป็นเข้าหาผู้ เป็นอริยบุคคลรวมกระทั่งถึงเข้าหาคนที่มีความรู้ความสามารถเข้าแล้วก็ทำการสักการะบูชาเป็นผู้ที่เข้าสอบถามอะไรเป็นกุศลอะไรไม่เป็นอกุศลอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำอะไรที่จะต้องปฏิบัติอะไรไม่ควรปฏิบัติอะไรที่เรานั้นจะได้รับประโยชน์อะไรที่เป็นโทษอะไรที่จะทำให้สุขอะไรที่จะทำให้ทุกข์นั่นก็แปลว่าผู้คนใดๆก็ตามหากสำรวจพิจารณาแล้วเราไม่ได้เกิดปัญญาเพราะในอดีตชาติหรือในชาตินี้เราก็ไม่ใส่ใจสนใจที่จะหาความรู้เข้าหาผู้คนที่จะให้ความเข้าใจกับเราได้นั่นก็เป็นเหตุเรามาเทียบกันบนโลกใบนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็มีเรื่องราวที่สามารถที่จะ <coughs> ตรวจสอบกันได้โดยเอาตัวเองนั้นไปเทียบไม่ได้เทียบเพราะความอิจฉาไม่ได้เทียบเพราะการ อยากจะ แข่งดีแข่งเด่นเทียบว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรทำไมเราถึงไม่อยู่ในฐานะที่เหมาะสมไม่อยู่ในฐานะที่ดีงามและอะไรเราควรจะเพิ่มจะเติมในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะชีวิตในปัจจุบันคือโอกาสชีวิตในปัจจุบันคือหนทางที่จะทำให้ปัจจุบันและในอนาคตนั้นเราจะต้องเป็นผู้พบกับความเจริญพบกับความอุดมสมบูรณ์พบกับสิ่งที่เป็นสิริมงคลหากว่าเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็อย่าได้เป็นคนอับเฉาอย่าได้เป็นคนยากจนอย่าได้เป็นคนมีสติปัญญาน้อยนิดอย่าได้เป็นคนพิกลพิการอายุสั้นอย่าได้เป็นคนเจ็บป่วยอย่าได้เป็นคนที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาใช้ไม่ใช่เราหลงไหลไม่ใช่เราเป็นผู้ไขว่คว้าปรารถนาแต่การดำรงชีวิตอยู่อย่างขัดสนนั้นจะทำให้เราไม่มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมเช่นคนจนนั้นจะมานั่งสมาธิจะมากราบไหว้พระสวดมนต์นั้นก็เป็นไปได้ยากเพราะหนี้สินก็มากมายภาระก็ เต็มตัวค่าใช้จ่ายมากมายเราจะมานั่งหลับตาเข้าวัดนั้นก็กลายเป็นตายทั้งเป็นดังนั้นโอกาสที่จะทำบุญทำกุศลจึงไม่มีจึงกลายเป็นคนต้องอยู่กับอุปนิสัยของ และพฤติกรรมของปุถุชนทั้งหลายทั้งปวงแตกต่างจากผู้มีบุญผู้มีบารมีผู้มีความพร้อมจะไปทำอะไรทำบุญทำกุศลก็มีเงินมีทองมีเวลาไม่ต้องดิ้นรนเดือดร้อนไม่มีภาระไม่มีอะไรต้องห่วงไม่มีอะไรมาขัดมาขวางนี่ก็แปลว่าเราจะต้องอยู่ในโลกใบนี้ด้วยความอุดมสมบูรณ์เพื่อจะให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อที่จะให้ เป็นโอกาสในการที่จะพัฒนาเพราะแท้ที่จริงแล้วมนุษย์ทุกคนนั้นก็จะต้องพัฒนาไปสู่การเป็นผู้มีปัญญาปัญญาก็เป็นไปเพื่อการกำจัดอาสวะกิเลสเมื่อกำจัดอาสวะกิเลสแล้วก็ทำให้เรานั้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่เวียนว่ายตายเกิดเราก็จะไม่มาทุกข์อีกแล้วไม่มาทรมานไม่มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายไม่ต้องเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานดังนั้นทุกอย่างนั้นมีความผูกพันกันมีความเกี่ยวข้องกันเราก็จึงต้องทำเหตุตามปัจจัยเราต้องทำทานในลักษณะที่เรียกว่าทางทั้งข้าวของทานทั้งจิตใจและทำ ทานทั้งสติปัญญาเราจะต้องเป็นผู้อภัยเราจะต้องเป็นผู้กดตัวเองไม่ทำให้ตัวเองนั้นเป็นผู้มีมานะทิฏฐิไม่ทำให้ตัวเองนั้นเบียดเบียนผู้อื่นเราจะต้องเป็นผู้ละลายพฤติกรรมของตนเองว่าเราไม่ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่มาจากไหนเราเป็นผู้ที่จะต้องตายอย่างแน่นอนเราจะต้องจากโลกนี้ไปดังนั้นเราจะต้องเป็นผู้ชำระล้างและเป็นผู้ที่จะทำให้อัตตาตัวตนสักกายทิฏฐินั้นมาลายหายไปในที่สุดเราก็ยังอยู่แบบธรรมชาติเราก็ยังอยู่แบบเข้าใจธรรมชาติอยู่พร้อมกับธรรมชาติโดยความผาสุกและไม่เป็นการสร้างเวรสร้างกรรมบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราต้องมาอยู่ในฐานะแบบนี้ในโลกใบนี้ด้วยอาการแบบไหนเรื่องปัญหามากมายเพราะเรานั้นเป็นผู้ ไม่ได้เตรียมไม่ได้เป็นผู้ทำประโยชน์และยังกลายเป็นผู้ทำโทษในสิ่งที่เป็นเรื่องของบาปเรื่องของกรรมติดค้างตามตัวมาก็จึงมาส่งผลในปัจจุบันนี้นี่ก็เป็นเหตุเป็นผลนี่ก็เป็นวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่เราสามารถพิสูจน์ได้ไม่ต้องบางครั้งบางคราไม่ต้องข้ามภพข้ามชาติชาตินี้ถ้าเรามีเมตตากับใครเช่นเรามีเมตตาต่อสุนัขเราเอาอาหารให้สุนัขกินสุนัขก็จะรักเราสุนัขก็จะเป็นผู้เข้ามาหาเราจะเป็นผู้ปกป้องรักษาเราจะเป็นผู้ดูแลเรานั่นก็แปลว่าทำอะไรไปแล้วผลกลับมานั้นก็จะเห็นอย่างชัดเจนไม่ต้องรอชาติหน้าเราทำดีกับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเราให้ความรักเราให้ความเมตตาเราให้ความช่วยเหลือเราส่งเสริมสนับสนุนเราให้เกียรติเราให้ <coughs> สิ่งที่ดีงามเราก็จะได้รับความสุขเราก็จะได้รับสิ่งที่เราให้ไปนั้นกลับมาเรามีแต่รอยยิ้มให้ผู้คนคนก็อยากจะยิ้มให้เราเราเป็นผู้พูดจาหวานพูดจาสุภาพคนอื่นเขาพูดจากับเราไม่ใช่เรามีแต่ตะคอกมีแต่ว่ามีแต่ด่ามีแต่แสดงอาการเย่อหยิ่งเขาก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจเราแถมซ้ำยังเกลียดเราทำให้เราเสื่อมดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความยากลำบากดังนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่สามารถเห็นผลได้เป็นวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่ <coughs> พิสูจน์ได้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้เปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองเพื่อจะได้เกิดความผาสุกเป็นเครื่องมือและเป็น <coughs> เครื่องส่งเสริมสนับสนุนให้เรานั้นมีโอกาสได้บำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติได้กระทำมานั้นจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปสู่การพัฒนาอันยิ่งใหญ่พัฒนาให้พ้นจากการเป็นปุถุชนไปเป็นอริยะบุคคลได้พ้นทุกข์ได้ปิดประตูอบายภูมิและเป็นที่ชอบเป็นที่ศรัทธารวมทั้งถึงเป็นที่รักใคร่ของบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนปัดเป่าปกป้องไม่ให้พบกับอันตรายให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเดชมงคลวิชาคุณพานความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นก็อย่าได้มีได้เป็นให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้มีความผาสุกเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญมีสติปัญญาได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด